วันนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางไปหมู่บ้านน้ำใสบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งฟูจิจ้า ในระหว่างเดินทางหิมะได้ตกลงมา มันมหัศจรรย์มากๆเพราะไกด์บอกว่านี่คือรอบ
ค่ะ
5 ปีที่หิมะตก จะด้วยปาฏิหาริย์หรือแรงอธิษฐานเบลล่าไม่รู้ แต่ก่อนไปเบลล่าได้อธิษฐานขอให้ได้เห็นหิมะตกสักครั้งหนึ่งในชีวิต และแล้วเราก็เดินทางมาถึงหมู่บ้านน้ำใสบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งฟูจิ ที่นี่เป็นอีกหนึ่ง spot ท่องเที่ยวที่คนไปฟูจิต้องไม่พลาด เดิมจุดนี้เคยเป็นทะเลสาบมาก่อน แต่เมื่อเวลาผ่านไปน้ำในทะเลสาบก็แห้งเหือดหายไป
น้ำ
เหลือบ่อน้ำเพียง 8 บ่อเท่านั้น เขาว่ากันว่าน้ำใสในบ่อทั้ง 8 บ่อนี้ คือน้ำที่เกิดจากการละลายของหิมะบนภูเขาไฟในช่วงฤดูร้อนไหลผ่านหินลาวาที่มีรูพรุนรวมกับแร่ธาตุต่างๆทำให้น้ำนั้นใสแจ๋วอย่างที่เราเห็นเลยล่ะค่ะ
ที่ไหล ต่าง
จุดเด่นของที่นี่ก็คือ
ค่ะ
ความใสสะอาดของบ่อน้ำที่ใสมากมากคนญี่ปุ่นยังเชื่อว่าหากใครได้ดื่มน้ำจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้จะมีอายุยืน ต้องอธิษฐานก่อนดื่มน้ำแล้วความเจ็บป่วยก็จะทุเลาลง เขาว่ากันแบบนั้นนะคะหลังจากที่เราชมกันเสร็จแล้วก็เดินทางมาที่ลานจอดรถค่ะทุกคน
ค่ะ
เต็มไปด้วยหิมะทั้งนั้นเลยสนุกสนานกันพอแล้วก็แวะทานข้าวกันบ้างนะคะ
ส
อาหารญี่ปุ่นมันก็ไม่เลวเหมือนกันนะ ถึงจะมีรสชาติจืดแต่ก็โอเคอยู่นะ ไปญี่ปุ่นทั้งทีก็ต้องกินให้มันเข้ากับสถานที่กันสักหน่อย ก็ต้องขอบคุณเจ้าของแบรนด์เจ้าภาพใหญ่ที่จัดให้พวกเราในวันนั้น นี่คือสตรอเบอรี่ที่ญี่ปุ่นค่ะ หวานอร่อยมากเลยจากนั้นเราก็เดินทางไปเที่ยวกันต่อค่ะและแล้วเราก็มาถึงลานหิมะค่ะทุกคน
ต่อ และ
ต้องขออภัยที่เบลล่าจำชื่อสถานที่ไม่ได้นะคะทุกคน แต่บอกได้เลยว่าที่นี่แบบโคตรหนาวสุดๆ และก็มีความสุขแบบสุดๆ เช่นกัน เพราะเบลล่าได้ไปนอนกลิ้งอยู่กับหิมะค่ะทุกคนค่ะ นี่คือสุดยอดที่สุดของชีวิตเบลล่าแล้วที่ใฝ่ฝันอยากเห็นหิมะ อยากไปเล่นหิมะ อยากเกลือกกลิ้งหิมะค่ะ มีทั้งความสุขความอินความฟินมันผสมผสานกันหมดเลยค่ะทุกคน แบบไม่ต้องพูดมากเลยนะคะ ดูภาพกันแล้วกันเจ็บคอค่ะ พูดมากเจ็บคอดูภาพนะคะ ว่าฟินแค่ไหน อินแค่ไหน มีความสุขแค่ไหน แต่เล่นได้ไม่นานค่ะ เพราะมันหนาวมากต้องไปดื่มชาเพื่อให้ร่างกายอบอุ่น แล้วก็กลับมาเล่นใหม่ค่ะทุกคนวนเวียนอยู่แบบนี้หลายรอบมากค่ะ จนกว่าถึงเวลาจะเดินทางกลับช่วงที่เดินทางกลับนะคะ
ค่ะ
ทุกคนเขาก็มีการแวะที่ไหนสักแห่งหนึ่งเนี่ยเบลล่าจำไม่ได้ก็ถ่ายรูปกันไปนะคะ แวะที่ไหนก็ไม่พลาดต้องถ่ายรูปที่นั่นเช่นกันค่ะ และแล้วเราก็มาถึงห้องพักค่ะทุกคน ห้องพักสวยงามเลิศหรูอลังการมากเลยค่ะ
สาย
เซลฟี่อย่างฉันก็ไม่หวั่นในการถ่ายรูปอีกแล้วค่ะทุกคน ถ่ายทุกมุมทุกช็อตเลยค่ะห้องน้ำเตียงนอนหรืออะไรก็แล้วแต่ถ่ายหมดเลยน้ำเสร็จแล้วก็แต่งตัวลงมาข้างล่าง
ห้อง เมื่ออาบ
เตรียมที่จะรับประทานอาหารค่ะทุกคน
แต่
ก่อนจะไปรับประทานอาหารนะคะ เราก็ถ่ายรูปเก็บภาพกันก่อนค่ะ เพราะมีจุด สวยๆ ให้เราได้ถ่ายรูปเยอะแยะมากมาย มาแล้วนักเซลฟี่ก็ห้ามพลาดเด็ดขาด นี่คือความสุขของเบลล่าชอบมากมายที่ได้ถ่ายรูปตอนนั้นยังไม่มีไม้เซลฟี่
ตอน
เราก็ต้องอาศัยคนอื่นถ่ายให้นะคะ เมื่อถึงเวลาทานอาหารนี่เลยค่ะทุกคน ที่นี่ปูอย่างใหญ่เลยค่ะทุกคน
ที่
นี่ขนาดขายังขนาดนี้นะคะ เราก็จัดการถ่ายทุกช็อตทุกมุมด้วยเช่นกันค่ะคนเบลล่ามีเรื่องจะเมาให้ฟัง
ทุกคน
ก่อนจะมารับประทานอาหารนะคะ เบลล่าและครอบครัวและเพื่อนๆไปแช่ออนเซ็นของทางโรงแรมด้วยแช่ออนเซ็นเป็นวัฒนธรรมที่มีมานานของประเทศญี่ปุ่นเขาเลือกใช้เพื่อผ่อนคลายความเหน็ดเหนื่อยรวมถึงบำรุงผิวพรรณและบำบัดโรคต่างๆด้วยค่ะว่ากันว่าถ้ามาถึงญี่ปุ่นแล้วต้องมีแช่ออนเซ็นนะคะ
ได้ การ ปุ่น รวม เขา
ถ้าไม่แช่นั่นแสดงว่าคุณมาไม่ถึงญี่ปุ่นค่ะเรารับประทานอาหารเสร็จแล้วเราก็ขึ้นห้องนอนเลยค่ะ
เมื่อ เป็นไงกัน
บ้างคะสนุกไหมคะ คลิปนี้อย่าลืมนะคะ กดติดตามเบลล่าไว้ ไปดูว่าคลิปหน้าเป็นคลิปไปที่ไหนต่อนะคะบ๊ายบายจ้า